สวัสดีค่ะแซนแจมิวนะคะ ก็วันนี้พวกเรา3คนจะมาพูดเกี่ยวกับว่าการเรียนของหมอกับวิศวะเนี่ยมันต่างกันยังไง
ใช่แล้วเผื่อน้องๆแบบว่ากำลังสงสัยว่าจะเข้าคณะอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ขอเชิญ
เชิญพบกับแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
พี่ชื่อเบียร์เนาะอยู่วิศวะจุฬาครับ
พี่ชื่ออามี่ครับอยู่วิศวะจุฬาเหมือนกัน
ขอต้อนรับพี่อามี่กลับเข้าสู่ช่องแซนแจมวิวนะคะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเคก็เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยก็คือเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ใช่ก็คือสำหรับหมอปีหนึ่งอ่ะคือเราเรียนเกี่ยวกับพวก basic science ถูกไหมแล้วก็มีแบบวิชาเพิ่มก็แบบสังคมอะไรแบบนี้อ่ะแล้วพี่แซนเรียนอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็ basic science เหมือนกันหมดก็คือแบบเนื้อหาพวกแบบม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพิ่มเข้ามานิดหน่อย
แต่ว่าอันนี้ก็คือจากที่เราเรียนไปแค่แบบเทอมนิดๆใช่เน้นชีวะเป็นหลักก็แบบสายจำเยอะๆ
ใช่ก็คือตามไปดูได้ในคลิป
รีวิวปีหนึ่งเทอมหนึ่งเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ใช่
โอเคเราวิศวะ
อย่างวิศวะที่เราเรียนกันนี่คือจริงๆแล้วปีหนึ่งเนี่ยคณะวิศวะไม่แบ่งภาคหรือสาขาเนาะก็คือ
ส่วนหนึ่งอ่ะเราจะเรียนภาครวมไปก่อนแต่จะมีเด็กอีกส่วนหนึ่งนี่แหละที่มาจากการสอบเข้ารอบหนึ่งที่จะได้แยกภาคไปแล้วอ่ะแต่เด็กส่วนใหญ่ที่เหลือเราเข้าภาครวมมาเนี่ยเราจะต้องเรียนเพื่อทำเกรดก่อนทำเกรดแล้วแต่ละวิชาเนี่ยเราได้คะแนนวิชานู้นนี้สูงเท่านี้เราสามารถเลือกเข้าภาคนู้นภาคนี้ได้ถ้าเกิด
ภาคสมมติว่าภาคคอมอย่างเงี้ยเรามีคะแนนคอมที่สูงและเกรดวิชาอื่นก็ค่อนข้างโอเคอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสในการเลือกเข้าภาคคอมในปี2ได้ดีขึ้นถ้างั้นเราเรียนอะไรบ้างก็คือเทอมหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนวิชาแคลคูลัสก็คือเกี่ยวกับเลขเนาะต่อไปก็เป็นวิชาฟิสิกส์ซึ่งฟิสิกส์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวแลบฟิสิกส์อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องฝึกใช้เครื่องมือ ต่อไปก็เป็นวิชา material ที่เราจะเรียนเกี่ยวกับพวกวัสดุต่างๆที่เราจะใช้ในเชิงวิศวกรรมเนาะต่อไปก็เป็นวิชาคอมวิชานี้เราจะเรียนเขียนเกี่ยวกับพวกภาษา Python ส่วนวิชาสุดท้ายก็เป็นวิชา exploring engineering exploring คือเราจะดูความรู้รอบๆเกี่ยวกับวิศวะว่ามีอะไรทำอะไรยังไงบ้างเนาะต่อไปก็จะเป็นเทอม2
เทอม2นะครับก็จะเรียนเหมือนต่อยอดจากเทอม1มาก็เริ่มจากแคลคูลัส2นะครับแคลคูลัส2ก็เหมือนเรียนต่อยอดมาจากแคลคูลัส1แต่มีเนื้อหาที่ต่างกันก็เพิ่มระดับความยากขึ้นนิดหน่อยนะก็แล้วก็มีฟิสิกส์2ฟิสิกส์2ก็เหมือนไม่เชิงการต่อยอดแต่เป็นเรื่องถัดจากฟิสิกส์1นะครับก็ระดับความยากก็เพิ่มขึ้นมา
แล้วมันต่างจากม.ปลายเยอะไหม
ฟิสิกส์ทั้ง General Physics 1 กับฟิสิกส์2นะครับก็มันเนื้อหามันเหมือนแทบจะเหมือนม.ปลายเลยครับแต่มันจะมีการ diff การ integrate อะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ
ทำให้ เนื้อหามันค่อนข้างยากขึ้น
พูดง่ายๆคือมันจะมีพวกบทพิสูจน์อะไรที่มันเยอะมากขึ้นอะไรพวกนี้เนาะใช่
ถ้าสมมติแบบเข้าไปโดยชอบฟิสิกส์แต่ไม่ชอบเลขเนี่ยไหวปะ
ถ้าส่วนตัวนะตอนนั้นอ่ะก็คือเนี่ยเข้าไปเพราะว่าชอบฟิสิกส์แต่ว่าไม่ได้เลือกเพราะว่าชอบเลขก็คือตอนเข้าไปเรียนวิชาแคลคูลัส ตั้งแต่แคลหนึ่งยันตอนนี้กำลังเรียนแคลสองเนี่ยรู้สึกว่าเลขค่อนข้างจะหนักพอตัวเลย ก็ต้องทำโจทย์ชดเชยเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดใจสู้มันก็ได้ครับ
อ่ะต่อไปคำถามต่อไป
อ๋อยังไม่จบเนาะเมื่อกี้มันยัง
วิชาต่อไปก็เคมีนะครับ ก็เคมีก็จะเรียนเนื้อหาคล้ายๆมปลายเหมือนกัน แต่จะมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็แลบ
แลบเคมีกับแลบฟิสิกส์ครับแลบฟิสิกส์ก็มันจะต่อจากแลบฟิสิกส์1ของเทอมที่แล้วเหมือนกันแลบเคมีก็จะเป็นของเคมีเทอมนี้ที่เนื้อหาคล้ายๆกัน
มีวิชา drawing เรียนเขียนแบบที่เพิ่มเข้ามา
drawing นี่เหมือนสถาปัตย์เลยไหม
ไม่เชิงนะครับ
คนละแบบคนละแบบเนาะคืออาจารย์อ่ะเขาตอนที่เราเรียนเกี่ยวกับการเขียนเส้นอะไรพวกนี้คือการเขียนเราจะมีแบบแผนของพวกวิศวะอยู่แล้วครับ
อะไรอย่างนี้
คำถามต่อไปสังคมเป็นยังไง
คือจริงมันขึ้นอยู่กับแต่ละมหาลัยด้วยนะแต่ว่าเข้ามาคือแน่นอนว่าทุกคนก็เก่งกันมากๆอยู่แล้วมีความกดดันบ้างนะเอาจริงๆก็กดดันแบบช่วงสอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนทุกคนก็ขยันแต่ว่าก็แบบรู้สึกว่าไม่มีใครแข่งกันเรียนอะเข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนแบบห่วงความรู้หรืออะไร
คือแบบถ้าถามว่าเรียนหมอเครียดไหมเอาจริงมันเครียดแค่ตอนสอบ
ที่ไม่ได้สอบก็ไม่เครียดนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าเรายังปีหนึ่งอยู่ไงใช่ไหมแล้วก็คือแบบแต่คือจริงๆแล้วอะคือเพื่อนอะก็คือช่วยเหลือกันมากเลยนะก็คือทุกคนก็แบบ caring มากใช่
วิศวะ
วิศวะเนี่ยเนื่องด้วยช่วงที่เราเข้าเรียนมาครั้งแรกนี่มันติดช่วงโควิดเนาะ มันก็ทำให้กลุ่มก้อนการที่รู้จักเพื่อนเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ซึ่ง
เอาตัวอย่างอย่างกลุ่มผมเนี่ย
ก็คือตอนแรกที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆเกิดจากการที่ครั้งแรกที่เราเข้าไปประถมนิเทศในซูมออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยเราได้ add เพื่อนกันไว้ก่อน
ไปไหนเราทำอะไรเราก็จะชวนกันไปชวนกันเรียนอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมติว่าเป็นน้องผู้หญิงอยากเข้าวิศวะอย่างเงี้ยแล้วแบบในวิศวะแบบผู้ชาย
ใช่
มันปรับตัวยากไหม
อ๋อเอาจริงๆนะผู้หญิงต่อผู้ชายจำนวนเนี่ยประมาณ1 ต่อ 10ได้
ผู้หญิงคือหนึ่งถูกไหม
ผู้หญิงหนึ่ง
โอ้โห
ที่เหลือเป็นผู้ชายคือด้วยอัตราที่มันน้อยแต่ว่ามันก็ผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าผู้หญิงเขาก็ดูไม่อะไรมากก็อยู่กันได้
ของเรานี่คือครึ่งครึ่งเลยว่าผู้หญิงผู้ชาย
ใช่คล้ายๆกันเหมือนกันครึ่ง
เนี่ยเหมือนเคยได้ยินมาว่าแบบวิศวะเนี่ยแบบสายปาร์ตี้มาก
ใช่แบบไป drink เยอะๆ
มันจริงๆมันแล้วแต่คนด้วยว่าใครที่เลือกจะไปกับเพื่อนๆหรือว่าคือเพื่อนบางกลุ่มก็ชอบไปเห็นอยู่ถ้าเกิด เราโอเคเราจะไปหรือเราจะไปนั่งดูเฉยๆก็มีคือมีเพื่อนบางคนเนี่ยไปเหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่อิน
นี้
ดูเพื่อน
ไม่ผมไม่ดูครับ
มันก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ที่ตั้งแหละเพราะว่าแบบถ้ามันใกล้มันมีอะไรแบบเนี้ยก็คงแบบไปบ้างโอเค ข้อต่อไปสอบเข้ายังไงคะแนนที่ใช้เรียนพิเศษที่ไหนบ้าง
ก็อย่างของเราสอบอย่างทุกวิชาปะ
ใช่
เออก็คือต้องเตรียมตัวทุกวิชา
ใช่แล้วก็แบบพวกเรียนพิเศษอะไรก็คือเคยพูดไปในคลิปอื่นแล้วก็คือตามไปดูได้เลยแล้วของวิศวะเลยดีกว่า
ของวิศวะก็จะมีการสอบแบบ PAT 1 PAT 3แล้วก็ GAT เนาะอันนี้ในรอบ3นะครับแต่ถ้าในรอบ4ก็จะมีการใช้ GPAX การใช้ PAT 2อะไรอย่างนี้เข้ามาช่วย
แล้วการเรียนก็ เป็นไง
การเรียนนี่มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะถ้าอย่างส่วนตัวอย่างของผมเนี่ยก็คือตอนที่จะสอบเข้าวิศวะเนี่ยตอนนั้นก็เตรียมเนื้อหาของเลขกับทางฟิสิกส์ไว้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีเวลาว่างก็ไปทำพวก GAT เชื่อมโยงหรือว่า GAT อังกฤษ ส่วนการเรียนเลขนี่ของผมจะไม่ค่อยเหมือนบางคนคือบางคนเขาชอบไปเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นแต่ว่าของผมคือไม่ค่อยถูกกับการเรียนพิเศษเกี่ยวกับวิชาเลขเหมือนไม่ค่อยคลิกกับครูพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่านเองทำโจทย์เอง แต่ว่าอย่างวิชาฟิสิกส์เนี่ยฟิสิกส์นี่ผมไปหาที่เรียนพิเศษ ก็คือครูเซ้งเขาสอนอยู่ที่อาจารย์โต้งเอโต้งเซ็นเตอร์อยู่ตรงพญาไทซึ่งผมรู้สึกโอเคผมก็เลยไปเรียนกับเขาแล้วผมก็กลับมาทำโจทย์เองมีอะไรก็ทักไปหาเขาไปถามหรือว่าไปเจอเลยไปถามอย่างนี้
อาวิมีที่เรียนพิเศษแนะนำไหม
เอาจริงๆก็พี่ก็ไม่ค่อยได้เรียนพิเศษอะไรมากขนาดนั้นก็ส่วนมากก็จะไปเรียนเลขอะไรอย่างนั้นนะฮะที่เรียนกับพี่แซน พี่บิวอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเรียนด้วย
ส่วนใหญ่พี่ชอบทำโจทย์เองที่บ้านมากกว่าแต่ก็มีดูคลิปตาม YouTube ตามแอปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะก็เอาจริงๆอ่ะที่เราเรียนพิเศษกันไปก็เสียหายหลายบาทเลย
ใช่หนักเลยพี่หนักเลย
ใช่ มาก บวกกับเรื่องของราคาแล้วก็การเดินทางที่อามี่บอกแล้วก็แบบมันก็ค่อนข้างเสียเวลาที่จะเหมือนไปเรียนที่สถาบันอะไรเงี้ยวันนี้เราเลยมีแอปดีๆมานำเสนอให้ทุกคนนะคะก็คือแอปชื่อว่าแอป StartDee นั่นเอง เราจะมาเล่าความเป็นมาให้ฟังคร่าวๆเลยกันก็คือแอปเนี่ยคอนเซปต์เขาอะน่าสนใจมากๆคือเขาต้องการจะให้การศึกษาเป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็ราคาไม่แพงเพื่อที่จะสามารถเข้าถึงทุกคนได้อย่างแอปนี้เนี่ยก็คือน้องป .4 ถึงม .6 อะก็คือเรียนได้สบายๆเลยตัวแอปจะเป็น mobile application นะคะก็คือสามารถใช้ผ่านโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆ
เค StartDee นะเป็นแอปเรียนออนไลน์ที่มีครบทุกวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมประวัติศาสตร์ก็คือเพื่อให้แบบสมมติว่าเราไปเรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจใช่ไหมเราก็สามารถมาเปิดแอปนี้ทบทวนได้ทุกวิชาเลยมันจะมีวิดีโอมากกว่า 7,000 วิดีโอทำให้การเรียนของเราเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็วิดีโอเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเรียนที่ไหนก็ได้เราสามารถเรียนในมือถือเรียนใน iPad ไปเรียนที่ไหนก็ได้เลย จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทของแต่ละบทเวลาเราเรียนเสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าพวกข้อสอบแบบที่แข่งขันต่างๆว่าจะเป็น O-NET หรือว่า GAT PAT หรือว่า9วิชาก็นอกจากนั้นนะจะยังมีวิชานอกห้องเรียนอันนี้ก็จะคือเป็นวิชาที่แบบพัฒนาศักยภาพในตัวเราเนาะก็จะเป็นวิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอนว่าจะเป็นเพศศึกษา สิ่งแวดล้อมเรื่องต่างๆเลยที่เราอยากรู้
นอกจากนี้นะ StartDee ยังมีตัว StartDee Planner ที่เป็นพวกเหมือนแบบจัดตารางชีวิตของเราอย่างเงี้ยให้มันง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าสามารถจัดผ่านแอปได้เลย แล้วก็จะมีตัว StartDee Report นะ ซึ่งเป็นตัวที่รายงานผลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเฉพาะตัวบุคคลเลยก็คือดีมากๆ
ใช่ถือว่าเป็นแอปเรียนออนไลน์ที่คุ้มค่ามากๆก็คือมีครบทุกวิชา มีแบบฝึกหัดมีสรุป โดยที่ตกวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง8บาท
โอ้
คุ้มมาก
คุ้มมากจริง
เอาจริงๆคอร์สที่เราไปเรียนคือแบบเป็นหลักแบบ
หลัก
5,000 6,000หมื่นนึงยังมีเลยนะ
ใช่ใช่จริง
และอันเนี้ยคือมันประหยัดเวลาด้วยเพราะว่าเราไปเรียนที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้แบบเราเดินทางไปไหนก็ลำบาก
ใช่ เออใช่
ถ้าสมมติว่าน้องๆที่กำลังฟังอยู่เนี่ย คนไหนสนใจก็พี่มีอะไรดีๆมาแจก ก็คือทุนการศึกษา 5 ทุนเลย StartDee เพียงแค่น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ ก็กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างว่าทำไมน้องๆถึง
อยากได้ทุนนี้
ใช่ ก็คือเราก็จะแจกไปเลยทั้งหมด 5 ทุนทางเราก็แบบสุ่มผู้โชคดีขึ้นมา
ก็คือเรียนฟรีไปเลยใช่ไหม1 เดือน
ใช่
ใช่ ถามต่อไปก็คือหลังเลิกเรียนอะไปไหนกัน
ถ้าของผมนะก็คือชอบจะไปหอกลางมันเป็นหอสมุดกลางของมหาลัย
อ๋อ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือ
วิศวะมือทองเลยนะเนี่ยคนนี้ วิศวะมือทอง
ก็คือมันจะมี
นักเรียนจากคณะนู้นคณะนี้ไปอยู่ในหอนี้แหละมันเป็นหอสมุดใหญ่มากอ่ะก็คือจะมีพื้นที่ให้เราไปนั่งเรียนนั่งติวกับเพื่อนได้ มีที่ชาร์จมีโต๊ะมีอะไรพวกนี้ให้พร้อมหมดเลย แล้วก็มีห้องย่อยสามารถจองเพื่ออยู่กันเป็นกลุ่มๆก็ได้เหมือนกัน
ก็จะมีอีกที่ที่ชอบไปกันก็คือไป sport complex ก็คือมันเป็นศูนย์กีฬาเนาะเราก็บางคนก็ชอบไปออกกำลังกาย
ใช่มันดีมากเลยแบบ นิสิตทุกคนน่ะสามารถเข้าไปเล่นฟรีเลยนะใน sport complex อะแบบดีมากมาก
อ่ะถ้าพี่แจมอยู่จุฬาเหมือนกันพี่แจมไป
แต่ว่าคือถ้าน้องๆยังไม่รู้คณะแพทย์อ่ะมันจะแยกออกไปเป็นจุฬาเลยแบบแยกเลยอะเนาะคือ
ถ้าสมมติเราไม่เรียนที่คณะอื่นจริงๆที่ไม่ใช่คณะแพทย์ก็อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนต่างคณะเลยแม้แต่คนเดียว
ก็หลักๆคณะแพทย์ก็อยู่ใกล้สีลมคอม ก็ไปกินข้าวที่สีลมคอมบ้าง หรือไม่ก็แบบไปธานิยะ ไปสามย่านมิตรทาวน์อะไรเงี้ยไปแบบตึกไผ่สิงโตเป็นตึกกิจกรรมของคณะอะไรอย่างงี้
ของพี่ก็คือช่วงนี้มาเรียนออนไลน์ใช่ไหมแต่ว่าแบบเราก็ไปเรียนที่หอสมมติว่าไปเรียนที่หออย่างเงี้ยก็คือพอ
เลิกเรียนปุ๊บก็ไปกินข้าวกับเพื่อนก็แบบไปกินข้าวแถวนั้นแหละก็มีร้านหลายร้านแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบวันไหนแบบอยากออกกำลังกายถ้าเกิดมีวันนั้นก็คือจะไปแบบตีแบด ก็จะมีแบบว่าให้จองคอร์ตแบดอะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบที่เล่นบาสอะไรก็มีกิจกรรมอยู่ในมอแล้วก็สามารถเข้าไปทำได้เออแล้วก็จะมี100 ปีของธรรมศาสตร์อะคือใหญ่มากแบบอากาศดีแล้วก็ไปวิ่งได้นั่นแหละโอเคแล้ววชิระมหาลัยกลางเมืองเลยนะเนี่ย
ก็คล้ายๆกัน
หลวง
คือวชิระมันก็จะ ก็คือเรียนเสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าว ก็อาจจะมีแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยให้ไปออกกำลังกาย
เออแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไปออกหรอกเอาจริง จริงเหมือนกันพี่เคยไปแค่หนึ่งครั้งแต่ไปถ่ายรูปไม่ได้ไปวิ่งเลยนะไปถ่ายรูป
แบบเช็คอิน
ไปออกอ่ะมันก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าแบบ
เออใช่เออแต่ว่าห้องนี้ก็มีห้องสมุดนะที่จะมีห้องสมุดเออทุกคนมีห้องสมุดหมดเลย
เอออ่ะก็อาจจะไปนั่งห้องสมุดกัน
ใช่ ใช่
ไม่ใช่จะมีคำที่เขาเรียกว่าเข้าเดือนปะเหมือนมีปะแต่ของเรามีเข้าเดือนเข้าเดือนเข้าเดือนเลยเหมือนแบบ1เดือนก่อนสอบ
โอ้1เดือนก่อนสอบ
ของพี่1 3วันเลยของพี่เข้าปีเลย พี่ไปอ่านหนังสือข้ามปีอยู่ข้าม10 ปีเลยเตรียมตัวเป็นด็อกเตอร์แล้ววันนี้
ต่อไปคำถามต่อไป การสอบในคณะเป็นยังไง
อุ้ย
ถ้าเป็นเทอมแรกที่เรียนไปนะก็คือ
คือตอนแรกเราเรียนออนไลน์กันแหละแต่ว่าการสอบมันจะมีสอบย่อยใช่ไหมสอบย่อยเราก็จะสอบเก็บคะแนนแบบออนไลน์กันนี้การสอบกลางภาคของคณะวิศวะที่ผ่านมาเนี่ยของเทอมหนึ่งเนี่ยเรามาสอบที่คณะเลยปลายภาคก็ด้วย แต่พอเป็นเทอมสองเนี่ยกลางภาคอ่ะจะมีอยู่หนึ่งวิชาของเราที่ได้สอบออนไลน์ก็คือวิชาฟิสิกส์ ซึ่งจากที่รู้สึกนะก็คือการสอบ
มันเป็นออนไลน์เนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนรูปแบบข้อสอบไป คือตอนแรกอ่ะส่วนใหญ่เราจะสอบกันแบบเป็นข้อเขียนถูกไหมที่มหาลัย แต่พอทีเนี้ยมันสอบออนไลน์ไปแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นข้อ choice แต่ว่าข้อ choice นี่ก็คือมี choice บางข้อที่ choice เริ่มเป็น10 choice เลย
อาจารย์ขยัน
ไม่ไหว
ขยันออกมากโจทย์ก็ไม่เหมือนกันให้แต่ละคน ก็ มันก็จะเป็นแนว speed test มากกว่าอันนี้รูปแบบการสอบก็จะแตกต่างกันนิดนึง
แต่อย่างวิชาอื่น วิชา drawing วิชาเคมีหรือว่าวิชาแลบเคมีที่เราสอบไปก็คืออาจจะสอบเป็นข้อเขียนเหมือนกันสอบที่ตัวมหาลัยเนาะก็จะแตกต่างกันบ้าง
มันแบบคะแนนมันอิงเกณฑ์หรือว่ามันอิงกลุ่ม
อันนี้แล้วแต่วิชาเลยเนาะแบบอย่างฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะอิงเกณฑ์เนาะฟิสิกส์เคมีแต่ก็จะมีแบบ
แคลคูลัส
แคลคูลัสที่
อิงกลุ่ม
อิงกลุ่ม
ว้าว
แบบจะตัด F ที่33เนาะแล้วที่เหลือก็อิงกลุ่มเลย
เอา อ่ะ
โอเค อย่างของพี่เริ่มเทอมสองมันจะเริ่มเรียนเป็นบล็อกเลยอย่างของพี่ก็แบบจบ2บล็อกก็สอบ อย่างเทอมนี้ก็แบบจบ5บล็อกก็สอบอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็การสอบที่จุฬาคณะแพทย์จุฬาจะมีอย่างหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าเหมือนใครก็คือสอบใน iPad
โอ้
ใครอยากสอบใน iPad อย่าลืมเข้าจุฬานะคะใครอยากช่วยโลกก็ให้เข้าจุฬาได้คือน้องๆไม่ต้องเอา iPad ทิ้งนะคือน้องๆเข้าไปนั่งแบบห้องแบบ300คนเขาจะมี iPad วางที่โต๊ะแบบเป็น iPad ของคณะว้าวแล้วก็แบบมีโปรแกรมการสอบอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบน้องสามารถเปิดเน็ตไปดูสอบไปด้วยได้นะก็คือแบบเขาจะมีแบบเป็นทำอะไรสักอย่างของเขา
ก็คือเหมือนคล้ายๆกระดาษนั่นแหละแต่ว่าใช้ iPad
แต่ก็สามารถกดได้สามารถรักโลกรักโลก
คืออันนี้เพิ่งแบบพี่เพิ่งขึ้นเทอมสองใช่ไหมก็คือเพิ่งเรียนแบบชีวะครั้งแรกก็คือเรียน cell bio ครั้งแรกก็คือเพิ่งสอบ midterm ไป ก็คืออันเนี้ยมันก็ไม่ได้เรียนเป็นบล็อกหรอกแต่ว่ามันไม่ได้สอบ midterm กับ final มันสอบสามรอบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าที่สอบสามรอบอะเพราะว่า เขาให้เราเลือกว่าเราอยากสอบกี่รอบแล้วพวกเราเลือกสอบสามรอบ
อืมออกแบบตามใจนักเรียน
แบบตามใจใช่เพราะแล้ว
คือของพี่ก็เป็น midterm กับ final เหมือนกันแต่ว่าเป็น midterm ที่นานอ่ะคือ midterm เป็นเดือนเลยอ่ะคือสอบทุกอาทิตย์อ่ะ
แต่ว่าของมทอ่ะคือคนน่ะมันเยอะใช่ไหมแล้วแบบคือช่วงนี้คือมันโควิดใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าอาจจะแบ่งสนามสอบเป็นแบบตามศูนย์อะไรแบบเนี้ยคือเพราะว่ามันแบบมี CPIRD กสพทถูกไหมซึ่ง CPIRD ก็ต้องแบบแบ่งไปสอบตามศูนย์แบบตามโรงพยาบาลที่เขามาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็กสพทจะสอบที่ธรรมศาสตร์เหมือนเดิม
สอบให้พวกเราเครียดไหม
อ๋อ
ก็จะนิดนึงนะเออมันเครียดเออ
โอ้แต่ว่ารอบเนี้ยเครียดเป็นครั้งแรกที่เครียดเพราะว่านั่นแหละเพราะว่ามันครั้งแรกที่สอบแบบโอ้อันนี้คือ cell bio อย่างเงี้ยครั้งนี้เครียด
วิวะ
ครั้งแรกที่สอบ
เครียดมากเลยครับ เครียดแบบเครียดจัดๆเลยอะ ถ้าเนื้อหาฟิสิกส์อย่างเงี้ยคือที่น้องเรียนในมปลายอ่ะ น้องสามารถอัดมาเรียนได้ใน2 เทอมอะ น้องคิดดูแล้วกันมันหนักแค่ไหนคือเรียนเสร็จไม่ใช่เรียนแบบวันหนึ่งอ่ะน้องสามารถเรียนจบเรื่องหนึ่งได้เลยแล้ววันต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วอะ
อืม
คือน้องต้อง ตามให้ทันตลอดอะ
คือมันไม่ใช่แค่เรียนเป็นบทบทบทแต่ว่าแต่ละบทที่เราเรียนเนี่ยเรายังเจาะลงไปมากกว่าเดิมด้วยมีทั้งทฤษฎีหรือการพิสูจน์อะไรที่เราต้องรู้เพิ่มอีกเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
คือแค่รู้สึกว่าแบบว่าแบบมันยังปรับตัวแบบไม่ค่อยทันนิดนึงอะเพราะว่ามันแบบครั้งแรกเหมือนแบบอ่านหนังสือแบบว่าแบบคือพี่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าต้องอ่านล่วงหน้าเยอะอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบเออก็อะไรปรับตัวไม่ค่อยทัน
คือแบบความรู้สึกแจมอะตอนก่อนเข้าก็คิดว่าโอ้ยเนื้อหาเอ็นก็เยอะแล้วนะแบบ
อืม
หนังสือชีวะอะไรเงี้ยก็คือแบบก็เป็นปึกแล้วนะเออแต่พอเข้ามาก็มันเยอะได้กว่านั้นอะ
ถูกไปแล้ว
จริง
มันเยอะได้กว่านั้นแบบ
ทำไม ทำไมพี่รู้สึก
คือมันแบบอัดมากๆอะแล้วมันสอบรอบเดียวอย่างเงี้ยคือมันแบบเรียนแบบเออ9เลคเชอร์อย่างเงี้ยคือแบบเก้าเรื่องคนละ
เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
บทเก้าบทอะแล้วคือสอบหนึ่งรอบอย่างเงี้ย
แบบพอมันเป็นคลิปเก่าๆพอเราเรียนออนไลน์มันจะมีเพื่อนบางคนที่เรียนล่วงหน้าไปเยอะมาก
ใช่
คือมันช็อกมากอะเรื่องเนี้ยคือแบบมันมีเพื่อนหลายคนที่แบบว่าคือพอมันแบบ คืออาจารย์เขาให้เรียนคลิปเก่าใช่ไหมแล้วแบบทีเนี้ยมันแบบคือบางคนมันได้คลิปมาจากรุ่นพี่อยู่แล้วแล้วแบบบางทีปิดเทอมเนี้ยพี่ก็แบบนอนดูซีรีส์กินข้าวอะไรเงี้ยแบบมันทำวนอะไรเงี้ยทุกอย่างแต่แบบพอมาดูแบบเปิด IG มาแล้วแบบเรียนไป99เลคเชอร์เลยไม่ใช่27เลคเชอร์เรียนไปแบบ27เลคเชอร์แล้วก็แบบงงยังไม่ทันเปิดเทอมเลยแล้วก็เปิดเทอมมาคือเขาแบบจบไปแล้วอะ
ๆใช่มันจะมี
แล้วคือเหมือนพี่เพิ่งเริ่มอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบช็อกอะเออนั่นแหละใช่
ก็เข้ามาก็แบบอย่ากดดันตัวเองเยอะอะ
ใช่แต่ว่าจริงๆอะแต่ว่าการที่มันเริ่มใหม่ในเปิดเทอมอะคือพี่บอกเลยนะว่ามันก็ไม่เป็นไรก็มีเพื่อนที่แบบเริ่มใหม่แต่ว่าก็ทำข้อสอบได้มันก็มีมันก็แบบไม่ต้องแบบไป
อืม อืม ใช่ใช่
strict อะไรขนาดนั้นมาก
อืม
จะวินวางมีอย่างนี้ไหม
โอ้ย
99เลคเชอร์ตั้งแต่เปิดเทอม
มันก็คงไม่ใช่99 เลคเชอร์
มัน
ไม่27พูดผิดไม่ใช่ 99
แต่ว่ามันก็มีเนาะมีคลิป
อืม
อ่า
อ๋อมันก็จะมีพวกแบบ
มีคลิปสอนของอาจารย์แบบข้างนอก
คนที่แบบ ฟิตๆอะเหรอ
อืม ใช่มี
มีคือมันสามารถ
มันก็มีคนที่เรียน
search อย่างฟิสิกส์เนี่ยก็สามารถหาคลิปเรียนได้ตาม YouTube อะไรใช่
โหดมาก
จริงโหดทุกคณะแหละเอาจริงถ้ามา
ใช่คือมันก็ต้องปรับตัวเดี๋ยวเราก็จะโอเคขึ้นนั่นแหละ
ใช่ใช่
ใช่
กิจกรรมในคณะอืม
กิจกรรมในคณะถ้าอย่างของคณะวิศวะเนี่ยตอนแรกเราก็จะมีการแบ่งกลุ่ม เนาะเราจะแบ่งตามชื่อตัวอักษรนะเดี๋ยวเขาจะมีรายชื่อแล้วเขาแบ่งมาเอง ผมกับมี่เนี่ยอยู่ในกลุ่มด็อก เป็น
อยู่กลุ่มเดียวกันโชคดีเออ
อยู่กลุ่มเดียวกันใช่อยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมออนไลน์ของเขาเป็นกิจกรรมซูมแต่ว่ากิจกรรมเป็นอะไรนั้นไม่บอก ไม่ spoil ดีกว่าแต่บอกว่ามีแล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมต่อจากนี้ด้วย
อ่า
โอ้อยากรู้จังเลย หลังไมค์
อยากรู้ก็ต้องมาเข้า
อ๋อ ลาออกเลยไหมเนี่ย
เออสู้ดีกว่า
ยังทันนะยังทันของแพทย์จุฬานะคะ
แพทย์จุฬากิจกรรมเยอะมากแบบเยอะมาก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 มันคือของจุฬามันจะแบ่งเป็นฝ่ายอะซึ่งฝ่ายอะมันจะไม่ได้มีการ
อันนี้
audition เข้าฝ่ายหรือว่าไม่ได้มีการแบบว่าต้องคัดเลือกเข้าก็คือถ้าน้องอยากเข้าน้องก็เหมือนแบบไปจอยเขาได้เลยอะไรเงี้ยฝ่ายวิชาการฝ่าย light sound ฝ่ายดนตรีฝ่ายกีฬาอะไรอย่างงี้มีเยอะมากๆก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะถ้าน้องอยากทำน้องก็ไปทำได้เลยหรือว่าถ้าแบบไปแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบก็ออกมาได้เลยแล้วก็มีอีกเยอะมากๆคือพูดไปไม่หมดหรอก
อืม
ก็ต้องลองเข้ามาดูใช่
ใช่ของพี่ก็เหมือนกันก็คือกิจกรรมเยอะมากก็คือแบบว่าคือโชคดีคือธรรมศาสตร์อะมันยังได้จัดแบบ TU Freshie Game อยู่แบบคือมันได้จัดใช่ไหมแล้วคือพี่แจนกับพี่แซมก็มาใช่แล้วของพี่ได้จัดอยู่แล้วก็แบบมีลีดแล้วก็มีแบบว่าเออถ้าชอบร้องเพลงก็มีแบบ
ของไม่ได้
MD Band มี TU Band ของมหาลัยก็มีหลายอย่างแบบถ้าชอบตีแบดก็มีแบบชมรมแบดมีชมรมหลายชมรมก็คือแบบว่าช่วงเทอมหนึ่งมาก็จะมีพี่มาแบบว่าแนะนำชมรมอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเราอยากจอยไหนเราก็ลองไปแบบ first meet ของเขาก็ได้ถ้าเกิดว่าถ้าชอบก็แบบเออก็ได้จอยถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม
ของพี่แซน
ของพี่หลักๆเลยก็คือตั้งแต่เข้าไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆแบบทำให้พวกเราเพื่อนในคณะสนิทกันมากขึ้นอ่ะอันเนี้ยเยอะ
อืม
ก็จะเหมือนแบบอ่ะกิจกรรมแบบก็คือพวกเราทั้งหมดอาจจะได้เจอกันตั้งแต่ก่อนแบบเปิดเทอมด้วยซ้ำอ่ะก็จะมีงานแบบแต่คือมันเยอะอะคือถ้าพูดไปก็หมดอ่ะมีงานห้องเพลงอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบผู้พี่ๆมาสอนร้องเพลงอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีแบบมีงานเป็นพี่อีกอันนี้ก็เพิ่งผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบ
อ๋อ อืม
ก็คือเป็นพวกน้องปีหนึ่งเนี่ยพวกเราเนี่ยจะเป็นจัดงานให้พวกกับรุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ
ก็สนุกเหมือนแบบเป็นแบบขอบคุณรุ่นพี่ที่แบบว่าคอยดูแลเราตอนปีหนึ่ง
ืม ใช่ถามต่อไปก็คือสิ่งที่น้องๆควรรู้ก่อนที่จะเข้ามาคณะนี้อืมอ่ะ
อืม
เริ่มที่วิศวะก่อน
โอ้ยอย่างพี่ ให้เตรียมใจเลยนะ <laughs> พี่ขอเตรียมใจเรื่องวิชาที่เรียนมากดีกว่า <laughs> คือเข้ามาแบบ มันยากจนน่าตกใจเลยเนาะ
เออใช่ไหมเขาอาจจะคิดว่าแบบวิศวะแบบชิลนิดนึงอะไรเงี้ยแบบดูแบบ
ว้า
เออ
เออมีเวลาแบบไป drink อะไรแบบเนี้ย
เออ
อืม
ใช่ไหมแต่ความจริงคือเนื้อหามันหนักมากอยู่
มันเนื้อหามัน
บางวิชานี่
ค่อนยากมากจริง
บางตัวนี่เราไม่เคยเรียนถ้าเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ
เหมือนศูนย์
เครียดนิดนึง
ส่วนของหมอนะคือของพี่คือด้วยตัวเองอะก็คือจริงๆแล้วพี่อะแบบไม่ชอบชีวะมากคือมันแบบเป็นจุดที่ทำให้พี่ลังเลกับคณะนี้ด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะพอเข้ามาคือมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคือชีวะที่เราเรียนมปลายกับชีวะที่พี่เรียนตอนนี้อะคือมันแบบว่ามันแบบ มันไม่ได้ใกล้เคียงกันอะคือหมายความว่าถ้าเกิดน้องไม่ชอบชีวะมันไม่ได้แปลว่าจะเรียนหมอไม่ได้อะไรแบบเนี้ยคือมันอยู่ที่ความชอบในอาชีพนี้มากกว่า
อืม
อะไรแบบเนี้ย
จะมีแบบเพื่อนบางคนด้วยที่แบบเข้ามาเพราะว่าแบบอยากรวย มีปะ
อ๋อใช่มีจะว่ามีแน่ๆทุกคนแหละ
คือแบบ เรารู้สึกว่าแบบคือถ้าสมมติน้องมี mindset เนี่ยคือน้องก็ไม่ควรเข้านะเพราะว่าแบบมันแบบเราไม่ควรมาลำบากแบบ6 ปีอะคือมันเหนื่อยมากอะเพื่อแบบแค่อยากรวยอะจริงๆไม่ว่าเราเรียนอะไรมันก็รวยได้หมดอะถ้าเราแบบชอบมัน
อืม อืม
อืม
ที่จะมาขอย้ำอีกรอบเรื่องกิจกรรมนะสำหรับแอป StartDee ก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้น้องร่วมสนุกกันก็คือแจกทุนการศึกษาทั้งหมด5ทุนฟรี
เรียนฟรี1เดือนไปเลย่เออ
ใช อ่ะฮะก็คือ กิจกรรมก็ง่ายๆเลยเพียงแค่น้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างว่าทำไมน้องๆถึงอยากได้ทุนนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีใช
อ่ะฮะทั้งห่มด5คนทีนี้ถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากสมัครเรียนเลยเนี่ยก็สามารถทักไลน์ @StartDee ได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าน้องๆบอกว่ามาจากช่องแซนแจมบิวน้องๆจะได้รับส่วนลดไปเลย
โอ้โห
โอ
30% ใช่ก็คือตกก็คือปีนึงเนี่ยน้องจ่ายแค่
้สนใจมาก
2,730 บาท
โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเรา
บอกเลยว่าคุ้มมากใช่
ใช่
ไปรีบไปสมัครมา
อืม
โอเคก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนติดตามคลิปต่อไปได้เลย บ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
าย
ย
ย